ต้องทั้งอะไร
ไอ้กองเล่นนะ
เอาเอาแค่เอา
ไม่เอาแผงหลังแผงอื่นใครจะเอาใคร
รอคุยให้หมดทีเดียว
ไม่ใช่ผมผมจะเน้นกองหลังก่อนเป็นคนเดียวไม่เพราะจาเล่นกันมาตั้งนานแล้วจารู้
รู้รู้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเพราะว่า ผมว่าจะยืนต่ำกว่าครึ่งก้าวอย่างที่เคยบอกนะคุณสามคนต้องยืนเช็คกันเองนะ คุณต้องยืนเช็คกันเองนะแต่เพียงแต่ว่าอันนี้จะทำความเข้าใจถ้าถ้าสมมุติเนี่ยแบ็คขวาสมมุติว่า เดี๋ยวจะหาว่าทำไมผมต้องดันถ้าเดี๋ยวสมมุติว่าเนี่ยคุณขึ้นไปจับเขาแล้วไม่ให้กลางจับผมต้องดันขึ้นไปไม่นั้นถ้าไม่ดันขึ้นไปเขาเล่นตรงนี้ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกคือเราดักแดนให้กลางมันไล่ เราต้องวิ่งเป็นลายแล้วให้ให้กลางเราเราเรียกกลางลงมาไล่แทนเราเราก็ถอยเป็น step คุณสามคนต้องถอยเท่ากันเพราะว่าผมจะยืนต่ำกว่าครึ่งก้าวเพราะถ้าวันถ้าผมยืนเดินขึ้นไปปุ๊บเช็คล้ำหน้า ถ้าถ้าผมเช็คพลาดตัวจาก็ต้องเป็นคนเสียบจาก็ต้องเป็นคนเสียบจาก็ต้องเป็นคนมาแทนผมวิ่งมาแทนคือวิ่งมาสกัดบอลนะเอาให้อยู่
ผีแดงเปล่า
แต่ว่าถ้าผมเดินเช็คล้ำหน้าแล้วตัวนี้มายืนเท่าผมมันจะไม่ล้ำ
ทีมอะไร โอ้หมูกระทะไปเลย
เขาจะทำบอลได้ไหมนะเพราะฉะนั้น คนที่จะยืนยืนต่ำเท่าผมไม่ได้นะโอเคนะ
คนสูงทุก
แล้วไอ้
เฮ้ยทีม
คนสูง
นี่เข้าใจ
ลิเวอร์พูลนี่ได้ทีม
ก็ไม่วิ่ง
สวัสดีครับแล้วเข้าใจไว้ว่าถ้าคุณขึ้นไปปั๊บแล้วคุณขึ้นไปประกบเขาแผงกองหลังก็พังเพราะผมต้องห่างกันมาเป็นสามคนเท่ากันอย่างเงี้ยไม่เอาเราเลือกจะเล่น
เลยนะ
pack four ไว้ก่อนแล้วให้กลางมาไล่ โอเคปะ แค่นี้เองเพราะจาเล่นกันมา
นี่ก็นี่ก็ได้นี่นี่ก็
แค่นั้น
นี่นี่
โอ้เล่นตรงไหนดีวันนี้ ตรงไหนดีวันนี้ กลาง
ตี
ถ้าส่งไม่ได้
เรียกให้เรียกเรียกมาคุยทีมเดียว
เราได้มาคุย
เฮ้ยจิมมี่จิมมี่
ดีเอาเลย
โอเคโอเค
ไทยคู่ไอ้
น้ำมันมวยนี่
รวมดาราออสตาร์
ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ
เนี่ยนี่นี่คนนี้ก็คนนี้ก็
เฮ้ยผมว่าสองลูกพอว่ะ
โหเยอะอะไม่ไหวอ่ะ
นี่ดูตัวเขาดิเขาเยอะกว่าเราเยอะ
หรือว่าจะให้เขาเล่นเซนเตอร์แล้วให้ผมลอง
พี่พี่ต้องอยู่แล้วพี่ต้องอยู่พี่ยังอยู่
เออผมต้องอยู่
พี่เล็กพี่เล็กขอคุยด้วย
เอาดิขอคุยเอ้ยพี่
ขอคุยหน่อย
โอ้ย
เอาเรื่องกันเลยเหรอ
โอ้ย
มึงไปเหยียบให้เอิญได้
คุยเฉยขอคุยเฉย
พี่เล็กออกมาถึงก็โดนเลย
ครบสิบเอ็ดอย่างเนี้ย
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว อีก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 
เออลืมว่ะ
เฮ้ยแล้วเอียอะไรพวกนั้นอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมอยู่นู่น
พี่ให้กำลังใจทีมหน่อยเออ
ไอที่ไหนเล่า พันหนึ่ง
มีใครจะลงความเห็นอะไร
จะจะเล่นยังไง
จะเล่นกันยังไง
จะรับรับรับลึกหรือว่ายังไงมีคู่หน้าอยู่แล้ว
ไอไอรับไอรับไอไอรับลึก
เรารับลึกรับเราสวนกลับแล้วกันนะ
เออ
ไม่ได้ละรับลึกก็ได้นะเพราะ หน้าเราเร็วอะ
ไม่ต้องไล่สูง
ถ้าทีมเขาจริงเอเวอเรสต์เขาดีกว่าเรา
กลางเรามองไม่ได้อยู่
ต้องหลังให้สี่คนอ่ะ ตอนนี้มีสามคน จะหาไปคนหนึ่งเนี่ย
ไม่
เป็นห้าไหมล่ะสามสามกลางแล้วซ้ายซ้าย
ไม่เล่นไม่เล่นสี่ห้าหนึ่งหรอ
ได้หน้าเร็ว
ไหมล่ะ
เล่นสี่ห้าหนึ่งดีกว่านะ
สองคนเลยสามห้าสอง
ห้าเออเป็นห้าสามสองไหมอ่ะ
สามห้าสองดีกว่าหน้าเรา
อ้าวแล้วก็นี่ก็สองข้าง
ขึ้นขึ้นปีก
ซ้ายขวา
ขึ้นปีกไม่ได้พี่รอ standby เลย
มึงรอไปตั้ง
เหมือนกัน
เลย
ถ่ายกับรูปในคอมพิวเตอร์
เรื่องเรื่อง
พลาดอย่างแรงอะไรอ่ะพลาดอย่างแรง
โอ้ยเหี้ยพวกหื่นเลยสัตว์
พลาดอย่างแรง
โอเคโอเค
ไม่เคยเจอคนซิง
อยู่ที่ว่าเราจะเราจะเล่น
เราเล่นสี่ห้าหนึ่ง
เราจะเล่นเล่นออกข้างหรือเล่นเล่นเข้าตรงกลางไง
เราเล่นสี่ห้าหนึ่ง
เราเล่นเข้าตรงกลางผมเลยต้อง
เขายืนลึกๆไงแล้วที่มัน
เล่นออกข้างก็ผมเลยต้องออกปีก
ออกออกคุณออกข้างออกของคนแล้วกันเพราะว่า
ถ้าเล่นดูตรงกลางก็กลายเป็นสี่สามสาม
เออแล้วเล่นกลาง
ก็คอยหัวก็มาหมดข้างเร็วแล้ว
เล่นไงก็เล่นไปเถอะ
เอาสี่ห้าหนึ่งก่อนนะ
ใคร
จ๊อบเราเล่นสี่ห้าหนึ่งนะ
เราเล่นแปดสามหนึ่งเลยกล้องถ่าย
ชอบมากเลย
ไงก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
มึงเข้ามากี่ลูกนะต่อกี่ลูกต่อกี่ลูก
กองหน้าแม่งก็นักวิ่งกองหลังก็แก่เอา
โอ้โห
ปากต้องดีไหม
พี่บิ๊กพี่บิ๊กมันด่าด่าพี่อะ
คอนเซปต์เดิมสี่ห้าหนึ่ง
หน้าสี่ใช่ป่ะ
ราคาต่อรองมึงถามไปโอ้ยโอ้ยยังไม่บอกราคามันกลัว
เดินเอาเดียวหาขี้แล้ว
ต้องต้องต้องมีขวานะจัดจัดได้หน่อยเลยกูอยากเห็นเลยพาแม่งทัวร์หน่อย
เฮ้ยติ๊กสองลูกก็กินแล้ว
เออสองลูก
ไอ้ติ๊กสองลูกก็กินแล้ว
เกเรจริง
โอ้ย
ไอ้สีแดงแม่งเกเรจริง
เอาไงสองลูกสองลูกว่าไง
ยังไงก็ได้พี่ ถ้าพี่จิมมี่กับ
ว่าไงโอ้
ผมให้เจ็ดลูกเลย
อะสองลูกเอาเปล่า
บักหวานหมูเทวดากินเทกูโบต้าหมอกหมู
แม่เหมือนที่ไอ้เหี้ยโอว่าเลยหมูกระทะมารวมกัน
ราคายังไม่ลงตัวนะครับตอนนี้
ได้เอียมาแอนนี่ต้อง
เออเปิดราคาดิเฮียโอ
ยังไม่ลงตัวเลย
ขอมาสองลูกอ่ะเอาไงอ่ะ
สองลูกแล้วกันสองลูกเลยเอา
เฮ้ยโอ้โหชวนมาเตะบอกสามลูกควบสามลูกครึ่งไอ้เหี้ยหลอกมาที่สนามดีกว่า
บ้าเปล่าเล่นบอลไม่เป็นไง
เออพี่กิ๊กก็มาเป็นโกให้อีก
เฮ้ยสองลูกอย่างน้อยอ่ะ
โอ้
พี่ดูพี่กิ๊กพี่ดูตัวทีมพี่ด้วย
สองลูกมันสกอร์รวม
แต่ยังแต่ยังรวมกันรูปรวมรูปรวมหมดนี้เขียนชีตรูปรวมแล้วตัวแล้ว
ให้ผมทิ้งมือคู่นี้เลยเอาดิคู่แข่งเนี่ยคู่แข่งด้วย
เฮ้ยมีสำรองตัวนึงไงไอ้บินโกเราไง
ไม่ต้องใช้โกใช่ไหม
ประตูให้เดี๋ยวก็สำรองตัวนึง
ไม่ใช่
เอาเลยครับเอาสีม่วงมาแดงเขาเปล่า
เราไม่ค่อยได้วิ่งหรอกฝั่งเขาวิ่งเยอะ
ทำไมวะ
ไล่บอลน่ะ
บอลแรงไง
ใครเล่นกลางวะไอ้ก่อใคร อ้วน อ้วน ไอ้อ้วนมึงเล่นหน้าหรือเล่นกลาง ให้มึงเลือกอ่ะ กลางมึงวิ่งเยอะนะเล่นไก่ก่อ
เฮ้ยอ้วนอ้วนเล่นกลางดีกว่า
วิ่งไหวปะล่ะ วิ่งไหวปะล่ะ
อ้วนเล่นกลางดีกว่าเฮ้ยอ้วนเล่นกลางดีกว่ามันรับได้ด้วย
พี่บีเล่นขวานะไอ้ก๊อฟเล่นซ้าย
อืม
ตัวไม่พอ ถึงมันเนี่ย ถ่ายรูปสีสีนู่นครับ
เอาแคบๆหน่อยครับ
ถอยบิด
กล้องใหญ่ ถอยได้ถอย
ไอ้ห่าไอ้โอไม่เอาลูกตุ๊กตาหมูมา
ลงเลย เพื่อนพี่ๆยืนไว้อะไรให้พี่พี่อ้วนไอ้แม่พี่อ้วนนะครับแม่พี่อ้วนหนึ่งนาทีครับ
ต้องมือนิ่งๆกัน
หนึ่งนาทีครับสงบ ครับ ครับขอบคุณมากพวกที่ไม่ได้ไปงานคุณแม่คุณพี่อ้วนก็ไม่ต้องเสียใจแล้วครับวันนี้ได้ทำความดีแล้วขอบคุณครับ
โอเค
บอลแจกแฟนรอบสนามโหแล้ว การเยอะอ่ะ
เอากล้องเก็บมา
โอ้ ตกลงกี่ quarter
สิบเอ็ดคนแรกก่อนของเรา
เอาเลย เอาเลยใครเตะบ่อยๆจัดไปก่อน
เฮ้ยพี่โปมาแล้วติ๊กไม่ลงก่อนนะ
โอ้ลงเลย
ติ๊กออกไป
นั่น
ไอ้ครึ่งก็สามสิบสี่ครึ่งนะ
เพราะเวลามันลงตัวมันจบที่
เฮ้ยคุยเอเย่นผมเมื่อกี่ลูก
ไอ้กี่ลูกนี่ แล้วแต่พวกมึง
แล้วแล้วไง
ลงต่ออะไรพี่เขายังไม่ยอมบอกราคา
เขาถ้าทีมแพ้นี่เลี้ยงหมูท้านะ
เออแพ้เลยแล้วกันจบ
ทีมแพ้แพ้เลี้ยงหมูท้านะ
เลี้ยง
โอเคโอเค
ถามอยู่ที่เล่นไหน
สองลูกสองลูกสองลูก
สองลูกนะพี่
เดี๋ยวเจอกัน
ต่อสองลูกเหรอพี่
เขาต่อสองลูก
สองลูก
เอาไว้
สองลูกให้
เอาไว้สองลูกอ่ะ
เฮ้ยหาบอกลงไปจากสามแล้วสองลูกสองลูก
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยลูกหนึ่งกำลังดีนะจริง
เป็นเล่นบอลเป็นปะเนี่ย
มึงอะกลัวหรือเปล่า